จบได้จบ แมทภีรนีย์ร่วมเฟรมครอบครัวสงกรานต์ฉลองวันเกิดน้องสาวสุดแฮปปี้ แม้ว่าจะเจอมรสุมข่าวตกเป็นประเด็นคนโยงมือที่สามทำรักซุปตาสาวอัมพัชราภาชัยเชื้อ และแฟนหนุ่มไฮโซโพกประธานวง ต้องจบรัก ห้า ปีลง แต่ก็ไม่ไหวโดนขุดโดนจับผิด โดนด่าไม่จบสำหรับสาวแมทภีรนีย์แม้ว่าฝ่ายชายจะออกมายืนยันและชี้แจงไปแล้ว ว่าไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามขณะที่ทางด้านของแมทภีรนีย์ก็ออกมาเคลียร์และยืนยันไม่ได้เป็นมือที่สามแน่นอน และได้มีการขอโทษและส่งแชทให้อัมพัชราภาดู เพื่อความบริสุทธิ์ใจไปแล้วก่อนหน้านี้ ฟากของแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ออกโรงปกป้อง ยืนยันอีกเสียงว่าทั้งคู่สนิทกันมานาน และไม่ได้มีอะไรเกินเลย ล่าสุดแมทภีรนีย์ก็ขอสยบดราม่าต่างๆ ด้วยการโพสต์ภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวของหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของน้องสาวสงกรานต์เรียกว่าอบอุ่นแฮปปี้ภาพเดียวจบสยบข่าวเมาส์ทั้งหลาย เป็นอันว่ายังรักกันดีแฮปปี้ค่ะ